สวัสดีครับ ผมการจาก KKT Property นะครับ วันนี้เราจะมาชมโรงงานสร้างใหม่มือหนึ่งนะครับ ขนาด หนึ่งไร่นะครับ อยู่ตำบลบ้านเกาะจังหวัดสมุทรสาครเองนะครับ อยู่หลังนิคมสมุทรสาครนะครับ เป็นผังเมืองสีเขียวนะครับอำเภอเมืองนะครับ สามารถขอรงอสีได้นะครับ เป็นโรงงานสำนักงาน สอง ชั้นนะครับ โรงงานทรงสูงนะครับ ถนนหน้าโรงงานนะครับ กว้าง สิบ เมตรนะครับ โรงงานหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ พื้นที่ใช้สอยรวมสำนักงาน สอง ชั้นนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบหก ตารางเมตรนะครับ พื้นที่หน้าโรงงานครับกว้างขวางจอดรถเทรลเลอร์ได้สบายนะครับ มาดูภายในออฟฟิศกันนะครับออฟฟิศนะครับขนาดแปดคูณแปดเมตรนะครับสองชั้นนะครับ มีห้องน้ำชั้นล่าง สอง ห้องข้างบน สอง ห้องนะครับ พื้นที่อาคารนะครับเมื่อกี้ลืมบอกครับ ขนาดเอ่อสิบสี่คูณสามสิบแปด เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของบันไดนะครับ ตัวนี้เป็นห้องน้ำหน้าออฟบันไดนะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนของชั้นชั้นสองนะครับ ก็เป็นห้องนอนชั้นสองนะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็พื้นปูด้วยแกรนิโต้นะครับ ลายหินอ่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของโกดังนะครับ ก็พื้นนะครับรองรับน้ำหนักได้ถึงเกือบ ห้า ตันเลยนะครับ เพราะว่าใช้เสาเข็มต้นใหญ่นะฮะ ไอ ยี่สิบหกจะไม่ผิดนะฮะคานในโรงงานครับก็วางเครนได้ถึง สิบ ตันนะครับ เป็นโรงงานทรงสูงสูงถึง เก้า เมตรนะครับ สูงถึงจวด สิบสอง เมตรนะครับ ก็โรงงานนะครับห่างอยู่พระรามสองขาเข้าเพียงหกกิโลเมตรเองนะครับ